เป็นยังไงวันนี้เขาให้ได้สองตัวเป๊ะ บ่ต้องกลับเลย
ตรงๆเลยงวดเมื่อกี้
ตู้ ตู้ เขียนใส่ใหม่ๆให้อีกก็ได้
เอ้ยงวดนี้เอาตรงๆอีกเนาะอาจารย์เนาะ
บ่ต้องซับตู้แม่นพ่อใหญ่แม่ใหญ่
สามตรงๆเลย
งวดนี้เอาสามโตเลยแล้ว
กินข้าวกับปลาอย่างดี
อาหารหวานข้าวมีหมดนี่
มันมีไปตองใส่เด้ ไปจีบไปตองมันเนี่ยไป พุ่นทางพุ่น
งวดบางหันได้สองตัวเนาะอาจารย์หงเนาะ
แม่น
ได้สองตัวนี่มาหลายงวดแล้วเนาะ
สี่งวดแล้ว
โอ้ได้สี่งวดงวดนี้ขอสามตัวเด้ออาจารย์
<laughs> วันนี้เป็นวันที่หก
งวดนี้งวดที่หก
แม่น
งวดที่หกขอสามตัวเลยเนาะ ตาจันตาเซ่ให้สามตัวเลยเด้อจ้า
แม่น
สามตัวตรงๆเด้อ นะคะ อาจารย์หง
คนเริ่มนี้แล้วล่ะ บ่มีไผดอก
อืมแมน
มีไผญาติแล้วมื้อนี้
แมน
สองน้อย แต่ว่ามาบ่มีคน ซาดีใจแล้วเด้
อืม
อาจสิบ่มีคนถ่ายล่ะ
ให้เพชรพารวยได้ทายนำแหน่ <laughs> อันนี้คือเอาของมา
เอามาเส
เซ่นไหว้เพิ่นเนาะให้เพิ่นกินก่อนเนาะ
เป็นหลายเพิ่นนะ
มันกินแล้ว
อืม
เพิ่นกินแล้วเด้อน่ะ
เพิ่นกินแล้ว
อืม ให้กินแต่อยู่พุ่นน่ะเด้
อืมบ่
อืม
โอ้กินอยู่พุ่นแล้วอันนี้เอาเนาะอันนำมาให้เพิ่นอยู่พี่
เอามาปรุงซื่อเด้อ
อ๋อ
วันนี้ก็สิเงียบแต่เนาะเนาะ
หืม
วันนี้ก็สิเงียบแต่เนาะเงียบคือคนไทยนะมื้อนี้
บ่เงียบดอกงวดนี้นะคนไทยน้อยนี่แหล้วค่อยสิดังนี่
อืม เนาะสีแดงบ่แดงก็อยู่หม้องนี้ล่ะ
สามตัวตรงๆเด้อ ตาเซ่เอ้ยงวดนี้นะ
ยังว่ามันบ่น่าเป็น7เด้งวดก่อนน่ะมันน่าจะเป็น2นะ
แม่น720พู้นนะ
เนี่ยมึงผิดบ่งวดก่อน เห็นเลข7เป็นเลข2ไปเลยเห็นเลข2เป็นเลข7ไปเลย แดงๆนะพอเอ้ย แดงบ่แดงก็ยืมตาอาจารย์รางวัลนี่
เพิ่นบ่ทันอยากให้สามตัว เพิ่นให้สองตัว
ยามใดจ่ายจนหมดทุนก่อนบ่
<laughs> งวดนี้ละสามตัวเนี่ย
เห็นบ่ได้ก็สี่บาทนะอาจารย์เด้อ บอกก่อนในตะวันลาดเห็นรถเนาะ
นี่เนาะค่ะเนาะ อาจารย์หงก็เอาเข้ามาวางให้แต่เช้าแต่เทตาจันยายมีเนาะค่ะเนาะ รอตัวเลขเนาะค่ะเนาะ รอตัวเลขสักครู่เนาะค่ะเนาะ งวดที่แล้วก็ 720 เนาะค่ะเนาะ เข้ามาหกงวดแล้วค่ะ แม่นบ่อาจารย์
สี่งวด มาห้างวด
ห้างวด ห้างวด อ๋อ งวดนี้งวดที่หกนะคะ งวดนี้งวดที่หก เข้ามาห้างวดแล้วเด้อค่ะ ถ้ามาตามต่อตัวเลขนะคะเนาะ ตามคลิปต่อไปเด้อค่ะ อีกสักครู่ค่ะ
เห็นบ่แดง
นี่เนาะค่ะเนาะ รอสักครู่นะคะเนาะ ตอนนี้ก็คือ กำลัง
บ่ชัดเจน
วางข้าววางน้ำเส้นตาเซเนาะค่ะเนาะ
ไปขาแข็งอะไรไหม
ตัวใดเนาะค่ะ
อันนั้น
นี่นะคะเด้อ
เห็นบ่
มันซูมเห็นบ่ ซูมมา
เอามาใกล้
ตัวใดเนาะ
นี่อย่ามึงกับของ
โอ้ย ต้องไปกดให้กันแบบใด
เบิ่งนะคะ เบิ่ง
ของมันเห็นซูม
ว่ามันคือกลุ่มแท้ มันคือกลุ่มแท้
อาจารย์เห็นตัวเลขแล้วเด้อค่ะ
หลายนะ อะไรอีหลาเบิ่งนะ อีหลาคนตาดี
บังกล้อง บังกล้อง
มันมืดไหม มันกลุ่ม มันมืด
ว่าซั่น ชัดเจนบ่
ฮะ
แต่พวก
เอาจะพีก็ได้ค่ะนะ มันคือกันเลย
แน่นอน
ตัวใดเนาะอาจารย์ ตาดีได้ค่ะ ตาดีได้
นะ
สามตัวเด้อค่ะ สามตัว
สามตัวเยอะ
มาสวยอีกแล้ว สวย ตื่นสวย
ตื่นแต่เช้าแล้ว
ว่า
ไปโรงพยาบาลมา
เป็นหยังอีก
ไปส่งแฟน
สามตัวเด้อค่ะ สามตัว
ไปเฮ็ดงานอยู่โรงพยาบาล
มาแต่ทุกขลาภ มาแต่ได้หลาย เพื่อนไปโรงพยาบาล
ตัวใดเนาะอาจารย์
ตัวนี้ตัวหน่อยเหรอ
ชี้ตัวไหนเนาะ
เบิ่งเอาเด้อ อาจารย์ชี้ให้เอา ตัวหน่อยแล้วเนี่ยหายากนะ
เลขหยังเนาะ
เดี๋ยวกันว่า
วันนี้แดงหลายแดงน้อยอาจารย์
แดงหลาย
แดงหลาย สามตัวตรงๆเด้ออาจารย์
ใส่กระดาษเลย
เอ๊ะ
ใส่กระดาษ
คนเห็นหลาย
รออีกคลิปหนึ่งเด้อค่ะ รออีกคลิปหนึ่ง จะเอาตัวเลขมาให้เนาะค่ะเนาะ รออีกคลิปหนึ่งเด้อค่ะ คลิปนี้ขอจบส่ำนี้เด้อค่ะ กดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเพชร พารวยแหน่เด้อค่ะ สวัสดีค่ะ